ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มีภาพที่ชาวคอนโดย่านพระราม 4เขาเห็นเขาบอกเปิดมาชมวิวยามเช้า
อา
ปกติราคาห้องคอนโดก็หลักล้านวิว
ครับ
ใช่
ก็ต้องหลักล้านด้วยแต่ภาพที่เห็นแบบนี้เขาบอกอุ้ยมันหลอนจัง ถ้าดูก่อนนอนนี่คือนอนไม่หลับเลย
รูปอะไรอะครับคุณแชมป์
เนี่ยลองซูมเข้าไปดูหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพเมรุเผาศพ
ครับ วาย
แล้วก็มีหน้าผีหลายตัวเลย
อุ๊ย
พร้อมกับข้อความบอกว่าไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
อ้าว
นี่
อวยพรใครอะ
นั่นนะสิอวยพรใครชาวคอนโดเห็นเต็มๆฮะนอกเหนือจากภาพนี้มีอีกหนึ่งภาพครับเชิญชวนบริจาคโลงศพให้กับเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ที่ทำฐานรากของโกดังปั๊มเสียหาย แล้วก็มีภาพโลงศพแบบนี้ฮะ
ติดไว้ที่หลังคาเหรอ
ติดไว้ที่หลังคาของโกดังซึ่งอยู่ติดกับปั๊มครับไม่รอช้าส่งทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของปั๊มเจ้าของปั๊มบอกว่าที่ต้องขึ้นป้ายบนหลังคาแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนปี 61 มีคอนโดมิเนียมก็คือคอนโดแห่งนี้แหละสร้างขึ้นมาทำให้โครงสร้างของโกดังปั๊มทรุดครับสำนักงานเขตคลองเตยสั่งรื้อถอนถ้าไม่ทำตามต้องเสียค่าปรับวันละ 100,000 ปั๊มเขาบอกเสียหายหนักฮะก็เลยไปฟ้องร้องกับชาวคอนโด ว่าคอนโดสร้างขึ้นมาทำให้โกดังของปั๊มต้องถูกปิด
อืม
ตอนนี้เรื่องถึงชั้นศาลแล้วและถามว่าทำไมต้องขึ้นป้ายแบบนี้ก็อยากจะเชิญชวนชาวคอนโดมาทำบุญถวายโลงศพไม่ได้ต้องการให้ร้ายใครครับ
เราอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่ทำฐานรากเราพังนะคะ
อืม
เราต้องการอุทิศให้ ผู้ที่ทำความเสียหายให้แก่เรา
ค่ะ
ให้พ้นจากเราไปซะ ขออุทิศเราบริจาคโลงศพจริงนะคะ
ค่ะ
ก็บอกให้ผู้ที่อยู่บนคอนโด ช่วยอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย นะคะ
ค่ะ
แล้วมาร่วมบุญด้วยกัน
ค่ะ
ในการบริจาคโลงศพ
ค่ะ
ในการทำบุญกับเรา
เขาบอกก็อยากเชิญชวนทำบุญเฉยๆ
โอ้
ครับ
ก็ไปคุยกันหน่อยแล้วกันนะทั้งนิติทั้งอะไรกับคอนโดกับทั้งทางปั๊มนะครับ
อืม ครับผม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ